ปัจจุบันนะครับ กระแสการดูแลสุขภาพกำลังได้รับความนิยม อาหารที่รับประทาน อาหารที่ต้องกิน ต้องมีความปลอดภัยได้มาตรฐาน มีตรารับรองคุณภาพ ยิ่งผลิตแบบอินทรีย์ยิ่งได้ราคาสูง ตลาดยังกว้าง แต่ผลผลิตมีน้อย บ่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ไก่ดำเป็นไก่ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น เพื่อให้เป็นไก่ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาด คือมีเนื้อดำ หนังดำ มีหน้าแข้งดำ เครื่องในและกระดูกดำ ซึ่งความดำในตัวไก่ดำมีความเชื่อกันว่ามีสรรพคุณบำรุงร่างกาย การได้กินไก่ดำเปรียบเสมือนได้กินยาอายุวัฒนะ ชะลอความแก่ได้ จึงเป็นที่สนใจของผู้ที่รักสุขภาพ คุณระเบียบรัตน์ มณีไมนะครับ หรือพี่แดงนะครับ เพิ่นอยู่อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เป็นอีกหนึ่งนะครับ เกษตรกรที่ทำการเกษตรหลากหลาย ทั้งปลูกผักกางมุ้ง เลี้ยงหมู ทำไร่นาสวนผสม มีรายได้หมุนเวียนจากกิจกรรมที่ทำตลอดทั้งปี และให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจทำอาชีพเกษตร โดยสามารถเข้ามาชมได้ที่สวนได้ตลอดเวลา โดยบ่ได้เสียค่าใช้จ่าย เพิ่นก็เลยมีการคัดเลือกนะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเขาพนม ให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าการเกษตร ซึ่งจะมีทั้งเกษตรกรในพื้นที่และจากจังหวัดใกล้เคียง มาเยี่ยมชมบ่ขาด จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไก่ดำของเพิ่นนั้นนะครับ เพิ่นบอกให้ฟังว่าเพิ่นเป็นคนชอบการเกษตร และมักศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จนมาพบข้อมูลไก่ดำเป็นไก่ที่เลี้ยงง่าย คือไก่บ้านทั่วไป โตไว ขายได้ราคาสูง เนื่องจากยังบ่มีแพร่หลาย จึงทดลองสั่งไก่ดำจากฟาร์มที่เชื่อถือได้นะครับ ถ้าสิได้มาทดลองเลี้ยงหนึ่งชุด เป็นพ่อพันธุ์หนึ่งตัวและแม่พันธุ์สองตัว เลี้ยงไป 2 เดือนนะครับ จึงเริ่มออกไข่และได้ลูกไก่ชุดแรก ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มาขอซื้อจนหมด จนได้ว่าขายลูกไก่ไป 10 ตัว ได้เงินมา 1,500 บาท จึงมั่นใจว่าไก่ดำน่าจะเป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมอีกอย่างมาก จึงได้สั่งไก่รุ่นมาอีก 20 ชุดนะครับ พ่อพันธุ์ 20 ตัว แม่พันธุ์ 40 ตัว เพื่อเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น โดยจะสร้างกรงแยกเลี้ยงเป็นสัดส่วน แบ่งเป็นกรงลูกเจี๊ยบ ไก่เล็ก ไก่รุ่น เพื่อให้มีไก่หมุนเวียนจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ที่มาไก่ดำเขาดิน เพิ่นเว้าให้ฟังว่านะครับ โดยส่วนตัวต้องการได้ไก่ดำที่โตเร็ว เลี้ยงง่ายและมีขนาดใหญ่ เพื่อขายได้ราคา จึงได้ทดลองผสมไก่ระหว่างพ่อพันธุ์นะ เก้าช้างและแม่พันธุ์ไก่ดำมองโกเลีย ที่ตนเลี้ยงอยู่ ลูกผสมที่ได้รุ่นแรก จะคัดตัวที่มีลักษณะดีมาทำแม่พันธุ์ เพื่อใช้ผสมกับพ่อพันธุ์เก้าช้างอีกครั้ง ทำแบบนี้อยู่หลายรอบนะครับ จนได้ไก่ที่มีเนื้อดำตามตำรา ไก่มีขนาดใหญ่ เนื้อนุ่มนะครับ หนังกรอบ ที่สำคัญเลี้ยงง่ายโตไว และบ่ค่อยเป็นโรค น้ำหนักที่พอเหมาะสำหรับเฮ็ดอาหารอยู่ตัวละ 1.6 ถึง 2 กิโลกรัมนะครับ โอ้ หนักนะครับ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย บ่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไก่ดำ ลาบไก่ดำ หรือเมนูยอดฮิต ไก่ดำตุ๋นยาจีน การตลาดนะครับ เนื่องจากเพิ่นเป็นประธานนะครับ ศูนย์เครือข่าย จะได้รับเชิญไปประชุมหรือออกร้านขายผลิตภัณฑ์อยู่เป็นประจำ เพิ่นก็จะนำสินค้าไปโชว์และจำหน่ายด้วย จากปากต่อปากจนมีคนรู้จักมากมาย ลูกค้าก็จะโทรมาสั่งซื้อ การขายจะมีทั้งขายไข่นะครับ ฟองละ 8 ถึง 10 บาท ไก่เล็กอายุ 2 เดือน จำหน่ายตัวละ 150 บาท ส่วนคนที่จะซื้อไปทำพันธุ์อายุ 8 เดือน ราคาชุดละ 2,000 พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สองตัว เนื่องจากผลผลิตของตนมีน้อย ประกอบกับเพื่อนบ้านที่สนใจต้องการเลี้ยงไก่ดำกันหลายคน จึงได้ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นนะครับ ตั้งเป็นกลุ่มขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิก 23 ราย โดยตนเองจะเป็นคนรับหน้าที่รวบรวมผลผลิต เพื่อส่งให้กับลูกค้าต่อไป ทุกมื้อนี้นะครับ เฉพาะขายไข่บ่ต่ำกว่าเดือนละ 800 ถึง 1,000 ฟอง เป็นเงิน 8,000 ถึง 10,000 บาท ลูกไก่อายุ 2 เดือนตัวละ 150 บาท จะขายได้ประมาณ 240 ตัวต่อเดือน เป็นเงิน 36,000 บาท โอ้ รายได้ดีทีเดียวนะครับ <coughs> กับอีกรูปแบบของการขายคือเพิ่นขายเป็นอาหารพร้อมกินนะครับ เมนูยอดฮิตคือไก่ดำตุ๋นยาจีน โดยถ้าใช้ตัวผู้มาทำจะตกตัวละ 800 บาท ส่วนตัวเมียนะครับ จะถูกนะครับ ตัวละ 600 บาท และอีกเมนูที่ได้รับความนิยมคือ ผัดเผ็ดไก่ดำตัวผู้ 700 บาท ตัวเมีย 500 บาท รวมๆ แล้วเทิงของเจ้าของและก็ของสมาชิกขายได้บ่ต่ำกว่าเดือนละ 100 ตัว นับเป็นรูปแบบการขายที่น่าสนใจบ่น้อยนะครับ ตนเองและสมาชิกขยายแม่พันธุ์เพิ่มเพื่อรองรับตลาดที่กำลังไปได้สวย กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหมู่คนรักสุขภาพ พี่แดงบอกว่าปัจจุบันนี้ตนมีไก่ดำอยู่หลายสายพันธุ์ บ่ว่าจะเป็นไก่ดำภูพาน ไก่ดำมองโกเลีย รวมถึงตัวเด่นของฟาร์มคือไก่ดำเขาดิน และกำลังจะสั่งไก่ดำอินโดมาทดลองเลี้ยงอีกด้วย เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีตัวเลือกที่หลากหลายบ่จำเจ ขายได้ตลอด สำหรับผู้ที่จะสนใจเลี้ยง เพิ่นจะมีพันธุ์ขายทั้งไก่เล็ก ไก่รุ่น และจะแนะนำวิธีการเลี้ยงให้ทั้งหมด เพราะต้องการให้ชาวบ้านเลี้ยงกัน เพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงที่ยางพาราและปาล์มน้ำมันมีราคาตกต่ำ แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาการเลี้ยงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเลี้ยงมากขึ้น ราคาบ่แพง ตลาดก็น่าจะกว้างมากขึ้น เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเพิ่นได้ที่ 087 266 0756 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าไก่ดำเนี่ยก็คือ ได้ยินมาโดนว่าเป็นไก่สายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณค่าทางอาหาร และก็คุณค่าทางเป็นยาด้วยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ยากนะครับ การเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ยาก ก็มีวิธีการเลี้ยงของเพิ่นนะครับ อันนี้ผมก็สนใจอยู่ค่ะ เฮาจะเลี้ยงไก่เพื่อจะเป็นเอามาขายเนื้อนี่ก็น่าจะดีนะครับ โดยเฉพาะไก่ดำนี่นะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมของชาวบ้านในพื้นที่นำนะครับ ไก่ดำเนี่ยคือกระดูกดำเนื้อดำนะครับ ผมเคยทดสอบกินเบิ่งแล้วนะครับ กินไก่ดำเนี่ยรู้สึกว่ามันรสชาติค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ